สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ณ เวลานี้วอลเลย์บอลของทางเกาหลีใต้เนี่ยก้าวเข้าสู่เลกที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นวอลเลย์บอลฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะจากการที่เข้าสู่เลกที่สี่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิมันก็ชนกับช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีนะคะ ทางสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ได้มีการทำเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับนักกีฬาวอลเลย์บอลมากมายค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะ ซึ่งมีกระแสโด่งดังมากในฝั่งเกาหลีใต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นปกนิตยสารชื่อดังของสื่อเกาหลีใต้รวมไปถึงสื่อชั้นนำเกาหลีใต้เองเนี่ยก็มีการทำรายงานข่าวเกี่ยวกับชมพู่พรพรรณเกิดปราด ซึ่งหลายๆสื่อเนี่ยเขาพุ่งไปที่ประเด็นเรื่องของการต่อสัญญาค่ะทุกคน อันนี้เป็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ แต่จึงหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะ มีข่าวลือออกมาจากทางฝั่งเกาหลีใต้นะคะว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นดูจะสนใจที่จะต่อสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ทราบแน่ชัดนะคะว่าทางทีม ไอ บี เค Altos สามารถที่จะยื้อตัวชมพู่พรพรรณเกิดปราดได้หรือไม่ เพราะจากการเขียนข่าวของทางสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เขียนเลยนะว่ามีหลายทีมเนี่ยที่ต้องการตัวชมพู่พรพรรณเกิดปราดเข้ามาร่วมทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮึงกุกไลท์ พิงค์สไปเดอร์ จี เอส Caltech แล้วก็ ไอ บี เค Altos เอง รวมไปถึง Hyundai Hillstraight ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ ทีม Hyundai Hillstraight ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเป็นจ่าฝูงของตารางเรียบร้อยแล้ว และในทางทีม Hyundai Hillstraight นั้นก็มีตัวเซตระดับทีมชาติอย่างคิมดาอินอยู่แล้ว แต่หลายๆคนเนี่ยก็ออกมาพูดนะว่าดูเหมือนโค้ชคังซองฮยองเนี่ยจะชื่นชอบชมพู่พรพรรณเกิดปราดเป็นอย่างมาก เพราะอะไร เพราะว่าจากการแข่งขันที่เจอกันกับทาง ไอ บี เค Altos เนี่ยนะคะ จากการแข่งขันที่ทาง Hyundai เนี่ยได้เจอกันกับทาง ไอ บี เค Altos โค้ชก็ออกมาชื่นชมชมพู่ถึงสองครั้งด้วยกันนะคะ คือพูดถึงชมพู่บ่อยมากนะ หลายๆคนก็จับตามองว่าเหมือนโค้ชเนี่ยจะอยากดึงตัวชมพู่พรพรรณเกิดปราดเข้ามาร่วมทีมนั่นเองค่ะรวมไปถึงแฟนวอลเลย์บอลของทางเกาหลีใต้ โดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลของทางทีม High Pass Expressway เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะต้องการตัวชมพู่พรพรรณเกิดปราดเหมือนกันนะคะ ก็มีกระแสพูดถึงโค้ชนะคะว่าโค้ชเลือกชมพู่เถอะ ถ้าเกิดฤดูกาลหน้าชมพู่ตัดสินใจอยู่ต่อ พยายามไปดิวชมพู่เถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเอ่ออย่างที่ทราบกันดีว่าทาง High Pass นั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเซตเตอร์นั่นเองค่ะ ตอนนี้สื่อของเกาหลีใต้นะคะได้เขียนรายงานข่าวออกมาว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดได้มาร่วมลีกทางฝั่งเกาหลีใต้ได้เพียงสามเดือนแต่เธอทำให้วีลีกเกาหลีใต้มีกระแสที่โด่งดังได้ขนาดนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงระยะเวลาที่เหลือนะคะเพราะตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางของฤดูกาลนี้แล้วยังมีเวลาเหลืออีกประมาณสามเดือนกระแสของวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้จะยิ่งพุ่งสูงมากกว่านี้อย่างแน่นอนรวมไปถึงโควต้าเอเชียนะคะก็มีกระแสตอบรับที่ดีอย่างมากนะคะถือว่าในช่วงนี้เนี่ยข่าวต้อนรับปีใหม่ของทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีการเขียนประเด็นนี้เลยนะคะว่าพรพรรณเนี่ยจะเล่นวีลีกเกาหลีใต้ต่อหรือไม่จะมีการต่อสัญญาในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่นะคะเพราะว่าทางสปอร์ตโซลเนี่ยก็มาสัมภาษณ์ชมพู่พรพรรณแล้วก็เขียนเป็นบทความยาวมากเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้อ่านบทความนะคะแต่ก็ทำคลิปแปลให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นหน้าปกคลิปเนี่ยเป็นชมพู่ใส่ชุดฮันบกนะคะก็สามารถไปฟังดูได้เลยนะซึ่งในบทความนั้นเนี่ยเขาก็มีการเขียนรายงานนะคะว่าการเซตจ่ายบอลของชมพู่พรพรรณเกิดปราดทำให้ทุกทีมเนี่ยต่างออกมาชื่นชมฟอร์มการเซตจ่ายบอลของเธอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมโค้ชสตาฟโค้ชรวมไปถึงแฟนวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้ก็ออกมาพูดถึงความสามารถในการจัดการเกมของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะว่าเธอมีการจัดการเกมที่ดีมากบัญชาเกมได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ยังพูดอีกว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตจากประเทศไทยนั้นมีการเซตที่ดีกว่าตัวเซต local ของเกาหลีใต้ซะอีกนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นคำชมที่โอ้โหน่าดีใจมากๆสำหรับพรพรรณเกิดปราดนะคะ นักสถิติจากทางยุโรปนะคะจากทางอิตาลีนะเขาก็ได้มีการรายงานด้วยนะคะว่าข้อเท็จจริงที่เกิดจาก การแข่งขันเนี่ยนะคะจากจำนวนการเซตของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นจำนวนการเซตต่อเกมเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และเลขที่สามเพิ่มเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือแนวโน้มเนี่ยมันดีขึ้นถ้าเรามองเป็นกราฟเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทีนี้ก็กลายเป็นที่จับตามองค่ะหลายๆคนก็จะมารุมเลยนะคะจะมารุมพรพรรณเลยเหมือนกับว่าพรพรรณตอนนี้เนื้อหอมมากๆนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็ต้องการที่จะยื้อพรพรรณให้อยู่ในลีกเกาหลีใต้ต่อแล้วก็โค้ชแต่ละทีมก็ต้องการที่จะดึงตัวชมพู่พรพรรณเกิดปราดไปร่วมทีมนะรายชื่ออย่างที่ต่ายได้บอกไปว่ามีฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ จี เอส Caltex ไอ บี เค Altos แล้วก็ Hyundai Hillstraight นั่นเองนะคะและไม่พอแค่ชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะนักกีฬาไทยอย่างน้องสองวิภาวีสีทองรวมไปถึงโมเมธนชาสุขสดก็ถูกจับตามองเช่นกันค่ะว่าจะมีการต่อในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สอง พันยี่สิบห้า นี้ด้วยหรือไม่นะคะ หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะชมพู่เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะที่จะต่อเพราะว่าดูเหมือนชมพู่เนี่ยจะชอบที่เกาหลีใต้นะคะเพราะเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าการมาเล่นในลีกเกาหลีใต้มันก็เป็นเหมือนความฝันของเธออีกอย่างหนึ่งแล้วเธอก็เป็นคนที่ไม่ได้กลัวกับการเปลี่ยนแปลงแต่สำหรับอีกสองคนคือน้องสองวิภาวีสีทองแล้วก็น้องโมเมธนชาสุขสดเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะคะสื่อเกาหลีใต้เองเขาก็ยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์เป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นนะคะแล้วทางสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีการพูดถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราดด้วยนะคะว่าในตอนแรกเนี่ยที่เธอมาลีกเกาหลีใต้เนี่ยหลายๆคนนะจับตามองว่าเอ๊ะเธอน่ะเป็นตัวเซตเตอร์นะเธอไม่ใช่ตัวตีหัวเสานะเธอต้องประสานงานกับทุกคนในทีมเลยนะตำแหน่งเซตเตอร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆเพราะต้องประสานงานกับทั้งหัวเสาประสานงานกับทั้งบีหลังประสานงานกับทั้งตัวรับทุกคนเลยนะคะเธอจะสามารถทำได้ไหมแต่ตอนนี้ปรากฏว่าพรพรรณเกิดปราดนั้นทำได้ดีมากๆนะคะเพราะว่าดูจากผลการแข่งขันเลขที่หนึ่งเลขที่สองเลขที่สามเนี่ยมันเป็นกราฟขาขึ้นทั้งนั้นเลยของทาง ไอ บี เค Altos นะคะจนคิมยอนคยองเนี่ยก็ต้องออกมาชื่นชมในฟอร์มการเล่นของชมพู่พรพรรณเกิดปราดรวมไปถึงยกนิ้วให้ด้วยแล้วก็ยังบอกกับนักกีฬาชาวเกาหลีด้วยนะคะว่าพรพรรณเกิดปราดนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีควรที่จะเอาเยี่ยงอย่างนั่นเองนะคะนอกจากคิมยอนคยองซึ่งเป็นสตาร์ของเกาหลีใต้จะออกมาชื่นชมแล้วนะโค้ชของทีม ไอ บี เค Altos ก็ยังพูดกับลูกทีม ไอ บี เค ด้วยนะคะว่าให้ลูกทีมเนี่ยพยายามเข้ากับพรพรรณให้ได้มากที่สุดเพราะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เธอนั้นเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโอ้โหขนาดโค้ชเนี่ยก็ยังอวยด้วยนะทุกคนไม่ถึงกับอวยค่ะแต่เหมือนประมาณบอกว่าโค้ชเนี่ยต้องมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวชมพู่พรพรรณแล้วก็อยากจะให้ลูกทีมเนี่ยมีเคมีที่เข้ากับพรพรรณให้ได้มากที่สุดพยายามฝึกซ้อมพยายามปรับการเล่นให้เข้ากับพรพรรณแล้วเธอจะเล่นได้ดีในการแข่งขันนั่นเองนะคะจากประเด็นนี้เนี่ยมันก็ทำให้ ทางเกาหลีใต้เนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มโควต้าเอเชียค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยโควต้าเอเชียมีหนึ่งคนเท่านั้นในแต่ละทีมนะในฤดูกาลหน้ามีโอกาสเป็นไปได้นะคะทุกคนที่จะเพิ่มจากหนึ่งเป็นสองนะในแต่ละทีมนะคะและถ้าเป็นไปได้นะตามความรู้สึกของต่ายเนี่ยน่าจะเพิ่มจำนวนทีมให้มากขึ้นคือตอนนี้เนี่ยในโคโววีลีกเกาหลีใต้ประเภทวอลเลย์บอลหญิงนะคะมีทั้งหมดเจ็ดทีมน่าจะเพิ่มเป็นสิบหรือไม่ก็สิบสองนะคะเพื่อที่จะให้โอกาสตัว local เนี่ยได้ลงแข่งจริงบ้างนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ตัว local เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ลงสนามจริงสักเท่าไหร่นะคะก็จะยืนอยู่ข้างสนามกันมากกว่าก็ให้แต่พี่ๆตัวจริงเขาได้ลงเล่นแต่ถ้ามีจำนวนทีมมากขึ้นนะคะมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัว local ด้วยนั่นเองนะแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องติดตามต่อไปค่ะว่า ทางเกาหลีใต้นั้นเขาจะมีการปรับหรือการเพิ่มจำนวนทีมอย่างไรรวมไปถึงการดีลกับชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์จะสำเร็จหรือไม่นะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามีกระแสข่าวออกมาและตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะคะเพราะมีการสัมภาษณ์เธอเกี่ยวกับการที่มาเล่นในโคโววิลีกเกาหลีใต้นะแล้วก็ดูเหมือนว่าชมชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นั้นจะชื่นชอบที่นี่ด้วยนั่นเองนะคะเอาละค่ะถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรอัปเดตต่ายก็จะมาอัปเดตให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมรับทราบกันนะคะถ้าหากว่าคลิปนี้ต่ายพูดผิดหรือว่าพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ